ตีสอง
เอาละครับ
เอาเพียว
เอา
ที่หนึ่งครับผม
ถูกคู่นะครับ
ดูสี
ถีบหน้า
ดูสีสันแล้ว
ติ๊กถีบหน้า
เออ
นี่จริงๆครับจริงๆดูนะครับนี่ตีเข่าขึ้นเข่า ยังไม่ลงครับยังไม่
ไอ้ต้นกับไอ้โอบุรีรัมย์
ยิ้มไปนะครับยิ้มไป
โอบุรีรัมย์คือฝ่าย ดำขาวนะครับ
หลุย
ไอ้ต้นคือฝ่ายแดงขาว ดูนี่จะได้ไหมบ้านสิง บ้านสิงจับทุ่มจับทุ่มอย่า
เฮ้ยมารอบนี้เป็นมวยเว้ย
มวยเป็นมวยนะ ติ๊กเป็นมวยนะครับ
ได้ไหม
เฮ้ย
ไปเอกปี เออ ช่วยสวนเลยเออ
มาเลย
อ่า
สวยงามเลยตีเข่านะครับ เข่าเท่านั้นที่ช่วยได้เข่าหน้า
สวยสวยสวย
แล้วแก้ว
เออ
เวลาเข้าไปตีกัน
2 นาทีนะ2 นาที
ตีกันเวลามันจะ
เออ เออเอาละเว้ย
เสียหลักเฉยๆนะครับไม่มีโดน
โดนเมื่อกี้โดนดิ
โดนนะโดนนะ
โดนดิ ไม่โดนจะล้มได้ไง
ขา
เออ เออเออ เออคือเว้ยคือเว้ยเฮ้ยเฮ้ยคือเว้ย
นี่ความมักนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่คือของจริงของจริงเนี่ย เจ๊ขยับเข้าไป
เออ
ไปยังไง
เออได้เว้ยเราได้เราได้ยกนี้ได้เว้ย
ได้ครับ
ได้ได้
ได้
เดินหน้าอย่างเดียว เอายกสุดท้าย
เรามาเริ่มกันยกที่สองครับ
ไปเลยเบียร์กันเลย กันเลย กันเลยช่วยเออเออ ไม่ได้เสียไม่ได้เสีย
มีได้เสียนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงปะทะกับ โอบุรี
ดันไป
เข้ามา
ดันมาเลยดันมาเลย ดันเลย
เข้าไปตีกันตีกัน
ช่วย
ทุกคนมีอาวุธ
ดันเลย
นะครับมีมวยไทย
ไม่ ดันเลย ช่วย เฮ้ย
เวลาเร็วเร็วเร็วที่ทำคะแนนตอนนี้เสมอกันอยู่ได้สูง
เปิดแห้งแล้วดิเดี๋ยวเบิ่งสีหน้า เบิ่งสีหน้าเปิดแห้งแล้ว
บ่ต้องใจบ่ต้องใจ ดันเลย
เอ้ายกขาขึ้นแล้ว ยกขาขึ้นแล้วมันเมื่อย แม่ไปถือมัดเขาอันนี้แล้ว
ช่วยเอ้ย
เบิดแล้ว
เอ้ย
โอ้ย เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว มันเมื่อย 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 มันเมื่อย
เหนื่อยครับหมดแรง
นอนยาวเลย เอากำลังใจเด้อ ตัวนี้ติ๊ก สะเดิด มันเมื่อย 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 มันเดินทางไกล
เอาปี